การเกษียณอายุเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี อาจฟังดูเป็นแนวทางที่ถูกต้อง แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันอาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ หลายคนอาจคิดว่าอายุนี้คือช่วงเวลาที่สมควรเกษียณ แต่ความจริงกลับแตกต่างออกไปอย่างมาก มีอันตรายที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับอายุที่เราจะมีสุขภาพดีได้อย่างยืนยาว ข้อมูลล่าสุดจากองค์การอนามัยโลกแสดงให้เห็นว่าอายุเฉลี่ยที่ผู้คนเริ่มมีปัญหาสุขภาพในประเทศต่างๆนั้นแตกต่างกันไป สำหรับสหรัฐอเมริกา อายุเฉลี่ยนั้นอยู่ที่เพียง หกสิบหก ปี ซึ่งหมายความว่าเรามีเวลาเพียงไม่กี่เดือนหลังจากเกษียณ ก่อนที่จะเริ่มเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเรา ดังนั้นเราจำเป็นต้องตั้งคำถามว่าเราพร้อมที่จะเกษียณ เมื่อเรายังสามารถมีชีวิตที่มีคุณภาพได้หรือไม่ เราต้องคำนึงถึงสุขภาพของเราและวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตในช่วงเกษียณอย่างมีความสุขและเต็มที่ เพราะชีวิตหลังเกษียณไม่ควรเป็นเพียงแค่การเอาวันตาย แต่ควรเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถทำสิ่งที่เรารัก และใช้เวลากับครอบครัวได้อย่างมีความสุข ดังนั้น ก่อนที่เราจะตัดสินใจเกี่ยวกับการเกษียณ ควรพิจารณาให้ถี่ถ้วนถึงสุขภาพและความต้องการทางการเงินของเราในอนาคตด้วย การเกษียณอายุในวัย หกสิบห้า ปี อาจดูเหมือนเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับหลายๆ คน แต่มีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจทำให้แผนการเกษียณของคุณไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ เราจะพูดถึงอายุเฉลี่ยที่คนเริ่มมีปัญหาสุขภาพ และเหตุผลที่อาจทำให้คุณต้องพิจารณาเกษียณอายุเร็วกว่าที่คิด ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกแสดงให้เห็นว่า อายุเฉลี่ยที่คนในประเทศต่างๆ เริ่มมีปัญหาสุขภาพนั้นแตกต่างกันไป ในขณะที่คนญี่ปุ่นมีอายุเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ปี คนคนอเมริกันกลับมีอายุเฉลี่ยเพียง หกสิบหกจุดหนึ่ง ปี ซึ่งหมายความว่าหลังจากที่คุณเกษียณอายุในวัย หกสิบห้า ปี คุณอาจมีเวลาเพียงหนึ่งปีในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ก่อนที่จะเผชิญกับปัญหาสุขภาพ การเกษียณอายุในวัย หกสิบห้า ปี ทำให้คุณเสี่ยงที่จะต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพในช่วงเวลาอันสั้น นั่นคือเหตุผลที่เราควรมีแผนการและเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่เพียงแค่รอให้ถึงวันเกษียณแล้ว หวังว่าจะมีสุขภาพดี เราจะพูดถึงสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อดูแลสุขภาพ รวมถึงการวางแผนการเงินที่ดี เพื่อให้คุณสามารถเกษียณอายุได้ในเวลาที่เหมาะสม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยเกษียณ ขอให้คุณพร้อมที่จะรับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ซึ่งจะช่วยให้คุณมีการวางแผนที่ดีกว่าในอนาคต การเกษียณอายุในวัย หกสิบห้า ปีนั้นอาจดูเหมือนเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับหลายคน แต่ในความเป็นจริง มันอาจเป็นการตัดสินใจที่มีความเสี่ยงสูงกว่าที่เราคิดไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพิจารณาถึงอายุเฉลี่ยที่เราจะมีสุขภาพดี ซึ่งในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก ปีเท่านั้น หมายความว่า เมื่อเราตัดสินใจเกษียณอายุในวัย หกสิบห้า ปี เราอาจมีเวลาในชีวิตที่มีสุขภาพดีเพียงแค่ปีเดียวก่อนที่ปัญหาสุขภาพจะเริ่มเข้ามาแทรกแซง การที่เรารอจนถึงวัย หกสิบห้า ปีเพื่อเกษียณ อาจทำให้เราเสี่ยงที่จะพลาดโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่เรายังมีพลังและสุขภาพดี การเกษียณในวัยที่เร็วกว่านั้น เช่น วัย ห้าสิบห้า ปี อาจช่วยให้เรามีเวลาในการทำสิ่งที่เรารัก หรือทำกิจกรรมที่มีความหมาย ซึ่งอาจจะยากที่จะทำเมื่อเรามีปัญหาสุขภาพ นอกจากนี้ ข้อมูลจากการสำรวจยังแสดงให้เห็นว่าจำนวนผู้ที่เกษียณอายุในวัย หกสิบถึงหกสิบสี่ ปี นั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนถึงแนวโน้มที่ผู้คนต้องทำงานนานขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่สุขภาพของเราเริ่มเสื่อมถอย การทำงานในช่วงอายุดังกล่าว อาจทำให้เราไม่มีเวลาหรือโอกาสในการทำสิ่งที่เราต้องการ การวางแผนการเกษียณและการดูแลสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป การรักษาสุขภาพให้อยู่ในสภาพดี เช่น การออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยเกษียณ การมองไปข้างหน้าและตั้งคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ และความมั่นคงทางการเงินของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรในช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต และการวางแผนการเกษียณอายุที่ดี จะช่วยให้เรามีความมั่นใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงที่เรามีสุขภาพดี การลดค่าใช้จ่ายและการลงทุนอย่างมีระเบียบวินัย เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถเกษียณได้ตามที่ต้องการ โดยเฉพาะเมื่อเรามีแผนการที่ชัดเจนในการใช้ชีวิตหลังเกษียณ การมีแผนการทางการเงินที่ดี จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความเครียดทางการเงินในอนาคต ท้ายที่สุดแล้ว การเกษียณอายุไม่ใช่เพียงแค่การหยุดทำงาน แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสในการทำสิ่งที่เรารัก การมองไปข้างหน้า และเตรียมความพร้อมทางด้านสุขภาพ และการเงินจะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในช่วงเวลาแห่งการเกษียณอายุได้อย่างเต็มที่ การเกษียณอายุเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี อาจดูเหมือนเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับหลายๆ คน แต่มีข้อควรพิจารณาที่สำคัญที่คุณควรรู้เกี่ยวกับสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีในช่วงหลังเกษียณ หนึ่งในข้อกังวลที่สำคัญที่สุดคือ อายุที่คุณจะเริ่มประสบปัญหาสุขภาพ ซึ่งในสหรัฐอเมริกา ค่าเฉลี่ยของอายุที่ผู้คนเริ่มมีปัญหาสุขภาพคือ หกสิบหกจุดหนึ่ง ปี ซึ่งหมายความว่าหากคุณเกษียณเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี คุณอาจมีเวลาดีๆในการใช้ชีวิตหลังเกษียณ เพียงแค่ สิบสาม เดือนก่อนที่จะเผชิญกับปัญหาสุขภาพอย่างจริงจัง ในขณะที่ประเทศอื่นๆ เช่น ญี่ปุ่นมีค่าเฉลี่ยที่สูงกว่ามาก โดยผู้คนสามารถคาดหวังว่าจะมีสุขภาพดีไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ปี นั่นคือความแตกต่างที่ควรพิจารณา การที่คุณจะสามารถเกษียณได้อย่างมีความสุข และมีสุขภาพดีนั้น ขึ้นอยู่กับการวางแผนทางการเงิน และการดูแลสุขภาพของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ การลงทุนในสุขภาพเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก คุณควรเลือกอาหารที่มีคุณภาพหลีกเลี่ยงอาหารฟาสต์ฟู้ด และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การดูแลรักษามวลกล้ามเนื้อก็สำคัญเช่นกัน แม้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างเหมือนนักเพาะกาย แต่การออกกำลังกายเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อจะช่วยให้คุณมีพลังในการใช้ชีวิตหลังเกษียณ นอกจากการดูแลสุขภาพแล้ว คุณยังต้องมีแผนการเงินที่เหมาะสม เพื่อให้คุณสามารถเกษียณได้ตามที่ต้องการ และไม่ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินในอนาคต การใช้ชีวิตอย่างประหยัด และการวางแผนการใช้จ่ายที่ดี จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในระยะยาว การทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุน และการจัดสรรสินทรัพย์ในพอร์ตการลงทุนของคุณก็มีความสำคัญ เช่น การจัดสรรสัดส่วนการลงทุนในหุ้นและพันธบัตร การทำงานร่วมกับที่ปรึกษาทางการเงินที่มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น และสามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคุณอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คุณอาจมีเวลาเหลือเพียงประมาณ หนึ่งพัน สัปดาห์ ในการมีชีวิตที่มีสุขภาพดี ดังนั้น ความคิดที่จะทำให้แต่ละวันมีค่าจึงเป็นสิ่งสำคัญ การประเมินสุขภาพของคุณและสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เพื่อให้คุณสามารถเตรียมตัวได้ดีก่อนการเกษียณ การใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนๆในช่วงที่คุณยังมีสุขภาพดี จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความทรงจำที่มีค่าในช่วงชีวิตของคุณ ทั้งหมดนี้คือแนวทางในการเตรียมตัวสำหรับการเกษียณอายุอย่างมีความสุขและมีสุขภาพดี อย่าลืมว่าการมีแผนที่ดีในด้านสุขภาพและการเงิน จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างเต็มที่ การเกษียณอายุที่อายุ หกสิบห้า ปี อาจฟังดูเป็นเรื่องปกติสำหรับหลายๆคน แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันอาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกชี้ให้เห็นว่าอายุเฉลี่ยที่ผู้คนเริ่มมีปัญหาสุขภาพนั้นต่ำกว่าที่เราคิดมาก โดยในสหรัฐอเมริกา อายุเฉลี่ยที่ผู้คนเริ่มมีปัญหาสุขภาพคือ หกสิบหกจุดหนึ่ง ปี ซึ่งหมายความว่าผู้ที่เกษียณอายุเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี จะมีเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น ก่อนที่จะเริ่มประสบปัญหาสุขภาพที่อาจส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในวัยเกษียณ ลองคิดดูว่าหากคุณต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพในช่วงเวลานั้น จะทำให้คุณไม่สามารถทำสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างเต็มที่ หรืออาจทำให้คุณรู้สึกเสียดายเวลาที่เคยมีอยู่ ดังนั้น การวางแผนการเกษียณอายุจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่คุณคิด คุณควรเริ่มคิดเกี่ยวกับการเกษียณเมื่อใด และทำอย่างไรให้แน่ใจว่าคุณยังมีสุขภาพดีพอที่จะเพลิดเพลินกับชีวิตในวัยเกษียณ ลองมองไปที่ตัวอย่างของผู้สูงอายุที่ตัดสินใจเกษียณอายุก่อนเวลา โดยมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ พวกเขาเริ่มวางแผนการเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยการประหยัดและลงทุนอย่างมีระเบียบ พวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างประหยัด โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทำให้มีเงินเก็บที่พอเพียงสำหรับการเกษียณ ในขณะเดียวกันพวกเขายังให้ความสำคัญกับสุขภาพ โดยการเลือกบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำ สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขามีสุขภาพที่ดี และสามารถใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างที่ตั้งใจ การวางแผนการเกษียณอายุไม่ใช่เพียงแค่การคิดถึงเรื่องการเงิน แต่ยังรวมถึงการดูแลสุขภาพด้วย เราควรหมั่นตรวจสอบสุขภาพของตัวเอง และพิจารณาสถานการณ์สุขภาพในครอบครัว เพื่อให้สามารถเตรียมตัวได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในวัยเกษียณ ว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้นมีค่าเพียงใด และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ เพื่อให้คุณมีความสุขในช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต การวางแผนเกษียณอายุเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนอาจมองข้าม โดยเฉพาะเมื่อเราพูดถึงอายุที่เหมาะสมในการเกษียณ สิ่งที่เราต้องพิจารณาคือ อายุเฉลี่ยที่เราอาจมีสุขภาพดี จะมีผลกระทบต่อช่วงเวลาที่เราจะสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตหลังการเกษียณได้อย่างไร คุณควรเริ่มต้นด้วยการประเมินสุขภาพของตัวเองและครอบครัว สังเกตแนวโน้มสุขภาพในครอบครัวของคุณ เช่น หากสมาชิกในครอบครัวมีประวัติปัญหาสุขภาพ คุณอาจต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเกษียณในช่วงอายุน้อยกว่า หกสิบห้า ปี เพื่อให้คุณมีเวลาเพลิดเพลินกับชีวิตที่มีสุขภาพดี นอกจากนี้การลงทุนในสุขภาพของคุณก็สำคัญไม่แพ้กัน คุณควรให้ความสำคัญกับการเลือกอาหารที่ดี หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงและน้ำตาลมากเกินไป พยายามทำกิจกรรมที่กระตุ้นการเผาผลาญ เช่นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง การวางแผนการเงินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ คุณควรตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน เช่น หากคุณต้องการเกษียณเมื่ออายุ ห้าสิบห้า ปี คุณต้องวางแผนการเงินให้เหมาะสม และพิจารณาว่าคุณจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายในช่วงเกษียณ การทำงบประมาณและการใช้จ่ายอย่างมีสติเป็นกุญแจสำคัญในกระบวนการนี้ คุณต้องใช้จ่ายน้อยกว่าที่คุณมี และควรมีการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเกษียณที่คุณตั้งใจไว้ นอกจากนี้การหาที่ปรึกษาทางการเงินที่มีความเชี่ยวชาญ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี พวกเขาสามารถช่วยให้คุณวางแผนการเงินและการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ควรมีความรู้สึกเร่งด่วนในการวางแผนเกษียณ เพราะเมื่อคุณอายุถึง หกสิบ ปี คุณอาจมีเวลาสุขภาพดีน้อยกว่า หนึ่งพัน สัปดาห์ ดังนั้นจึงควรใช้ช่วงเวลานี้อย่างมีคุณค่า เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะสามารถมองย้อนกลับไปในชีวิตด้วยความพึงพอใจ การเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเกษียณในช่วงที่เรายังมีสุขภาพดี จะช่วยให้เราสามารถสนุกสนานกับชีวิตหลังการทำงานได้อย่างเต็มที่ และสร้างความทรงจำที่ดีในช่วงเวลานี้ของชีวิต เมื่อพูดถึงการเกษียณอายุในวัย หกสิบห้า ปีหลายคน อาจคิดว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสม แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ กลับอาจทำให้แผนการเกษียณของคุณเกิดอุปสรรคใหญ่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพูดถึงอายุขัยที่มีสุขภาพดี ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ โดยไม่ต้องประสบปัญหาสุขภาพร้ายแรง หลายคนอาจไม่ทราบว่าค่าเฉลี่ยอายุขัยที่มีสุขภาพดีในประเทศต่างๆ แตกต่างกันอย่างมาก ประเทศญี่ปุ่นมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ปี ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เพียง หกสิบหก ปี ซึ่งหมายความว่าเมื่อคุณเกษียณอายุในวัย หกสิบห้า ปี คุณอาจมีเวลาเพียง สิบสาม เดือนก่อนที่จะเริ่มประสบปัญหาสุขภาพที่สำคัญ การเกษียณอายุในช่วง หกสิบถึงหกสิบสี่ ปีนั้น มีเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนที่ตัดสินใจเกษียณในช่วงเวลานี้ ซึ่งลดลงจาก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันเจ็ด สถานการณ์นี้ทำให้หลายคนต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาเกษียณ หากคุณคิดจะเกษียณอายุควรวางแผนอย่างชัดเจน เพื่อให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตหลังเกษียณได้อย่างเต็มที่ คุณควรให้ความสำคัญกับสุขภาพ โดยการเลือกบริโภคอาหารที่ดี รักษาโภชนาการที่เหมาะสม รวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ การวางแผนการเงินก็เป็นสิ่งสำคัญ คุณต้องคิดว่า คุณสามารถเกษียณอายุได้เมื่อใด และต้องเตรียมเงินให้เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ คุณอาจตั้งเป้าหมายที่จะเกษียณในวัย ห้าสิบห้า ปี ซึ่งอาจดูเหมือนท้าทาย แต่หากมีแผนที่ดี ก็อาจทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ การจัดการทางการเงินมีหลายปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จ เช่น การใช้จ่ายอย่างมีสติ การประหยัดเงิน และการลงทุนอย่างชาญฉลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสม เพื่อให้เงินทำงานให้คุณ ไม่ใช่เพียงการเลือกหุ้นที่มีศักยภาพสูง คุณต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในตลาด และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้น เมื่อเราต้องเผชิญกับความยากลำบากในตลาดการเงิน การมีที่ปรึกษาทางการเงินที่มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ สุดท้ายนี้อย่าลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณ และวางแผนการเกษียณอย่างรอบคอบ เมื่อคุณยังมีเวลาและสุขภาพดี เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตในช่วงหลังเกษียณได้อย่างมีความสุข และมีคุณภาพ การเกษียณอายุที่ หกสิบห้า ปี เป็นความคิดที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ในความเป็นจริง อาจมีข้อควรระวังที่เราควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วน มีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกที่ระบุว่า อายุเฉลี่ยที่ผู้คนเริ่มมีปัญหาสุขภาพในแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกันไป สำหรับสหรัฐอเมริกา อายุเฉลี่ยที่ผู้คนเริ่มมีปัญหาสุขภาพ คือ หกสิบหกจุดหนึ่ง ปี ซึ่งน้อยกว่าหลายประเทศ เช่น ญี่ปุ่นที่มีอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ปี หรือสิงคโปร์ที่ เจ็ดสิบสามจุดหก ปี นั่นหมายความว่าผู้ที่วางแผนจะเกษียณเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี อาจมีเวลาที่มีสุขภาพดีเพียงไม่กี่เดือน ก่อนที่จะต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพ คำถามที่มักเกิดขึ้นคือ เราควรเกษียณเมื่อไหร่ และจะทำอย่างไรให้เกษียณได้เร็วขึ้น การเกษียณเร็วกว่ากำหนด เช่น อายุ ห้าสิบห้า ปี อาจดูเหมือนเป็นความท้าทาย แต่การวางแผนการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถช่วยให้เราทำได้ สิ่งสำคัญคือการสร้างแผนการเงินที่ชัดเจน เราควรเริ่มต้นด้วยการประเมินรายได้และค่าใช้จ่าย เพื่อให้รู้ว่าเราสามารถประหยัดได้มากน้อยเพียงใด นอกจากนี้การลงทุนในสุขภาพก็สำคัญไม่แพ้กัน การรับประทานอาหารที่ดี การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพจิต ล้วนมีส่วนช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีในระยะยาว หลายคนมักไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ แต่การรักษาสุขภาพให้แข็งแรงก่อนเกษียณนั้น เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ อีกคำถามหนึ่งที่มักได้ยินคือ เราควรทำอย่างไรเมื่อมีปัญหาสุขภาพ คำตอบคือ เราควรมีแผนรับมือ โดยอาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหาวิธีที่เหมาะสมในการดูแลสุขภาพ การทำงานร่วมกับที่ปรึกษาทางการเงินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี เพราะพวกเขาสามารถช่วยวางแผนการเงินให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของเรา นอกจากนี้อย่าลืมว่าสุขภาพจิตก็มีความสำคัญ การทำกิจกรรมที่เราชอบ เช่น การเดินเล่น การทำสวน หรือการทำงานอดิเรกต่างๆ จะช่วยให้เรารู้สึกมีความสุข สุดท้ายนี้ การเตรียมตัวสำหรับการเกษียณไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่ยังรวมถึงการดูแลสุขภาพ และการวางแผนชีวิตในระยะยาวด้วย การทำให้ชีวิตหลังเกษียณมีความสุข และมีคุณภาพ คือสิ่งที่เราทุกคนควรพยายามทำ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียดายเมื่อเวลาผ่านไป หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณมีแผนการเกษียณที่ดีในอนาคต การเกษียณอายุที่อายุ หกสิบห้า ปี อาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่หลายคนไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเราพิจารณาถึงความคาดหวังด้านสุขภาพในช่วงเวลา หลังจากนั้น องค์การอนามัยโลกได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอายุขัยที่มีสุขภาพดีในแต่ละประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในสหรัฐอเมริกา อายุขัยที่มีสุขภาพดี เฉลี่ยอยู่ที่เพียง หกสิบหกจุดหนึ่ง ปีเท่านั้น นั่นหมายความว่าเรามีเวลาเพียงประมาณ สิบสาม เดือน หลังการเกษียณก่อนที่จะเริ่มประสบปัญหาสุขภาพที่รุนแรง จากข้อมูลนี้เราจึงควรพิจารณาว่าเราต้องการใช้ชีวิตอย่างไรในช่วงหลังเกษียณ หลายคนยังคงทำงานในช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี โดยเฉพาะในช่วง หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปี ที่มีผู้คนมากถึง หนึ่งในสาม ที่ยังทำงานอยู่ การรอจนถึงอายุ หกสิบห้า ปี อาจทำให้เราเสี่ยงต่อการไม่ได้สัมผัสกับความสุขในชีวิตหลังเกษียณตามที่ตั้งใจไว้ เราควรลงทุนในสุขภาพของเรา อาหารที่ดี การออกกำลังกาย และการดูแลร่างกายให้มีสุขภาพดี นอกจากนี้ควรวางแผนการเงินที่ชัดเจน การมีแผนการที่ดี และการทำงานร่วมกับที่ปรึกษาทางการเงิน จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของความสำเร็จในอนาคต เราควรใช้เวลาในการประเมินสถานการณ์สุขภาพของเราเอง และของครอบครัว เพื่อให้เข้าใจถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ท้ายที่สุด เราทุกคนควรตระหนักว่า เมื่อเราอายุครบ หกสิบ ปี เรามีเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีไม่ถึง หนึ่งพัน สัปดาห์ นั่นเป็นเวลาที่น้อยมาก ดังนั้นเราควรใช้เวลานั้นอย่างมีความหมายและตั้งใจ เมื่อมองย้อนกลับไป เมื่อสุขภาพของเราถดถอย เราจะต้องรู้สึกพอใจว่าเราได้ใช้เวลานั้นอย่างคุ้มค่า หากคุณสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเกษียณอายุ มีอีกหลายอย่างที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม อย่าลืมติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในบทความ หรือพอดแคสต์ถัดไป ที่มีประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิตหลังเกษียณของคุณ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังในวันนี้ค่ะ เราหวังว่าข้อมูลที่เราได้นำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนการเกษียณอายุของคุณ การเตรียมตัวก่อนเกษียณเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะสุขภาพของเราเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ อย่าลืมว่าการมีสุขภาพดีจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุข เราขอเชิญชวนให้ทุกคนติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ หากคุณมีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับการเกษียณอายุ สามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยค่ะ เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อตอบคำถามของคุณ ร่วมกันเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตที่สดใสและสุขภาพดีนะคะ ขอบคุณที่ฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ